สวัสดีครับ พบกับสาระความปลอดภัยน่ารู้คู่งานประมงทะเล วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับ ว่างานประมงทะเลทำงานอย่างปลอดโรคปลอดภัย และสุขภาพอนามัยดี เราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นครับต้องยอมรับว่างานบนเรือประมงทะเลครับมีลักษณะงานที่เป็นอันตรายมากมายเลยครับและหนึ่งในประเภทงานเสี่ยงนั้นที่เราต้องคำนึงเป็นพิเศษ และเป็นอันตรายอยู่บ่อยครั้งเลย นั่นก็คือการทำงานในที่อับอากาศนั่นเองครับการเข้าไปทำงานในที่อับอากาศอย่างปลอดภัย บนเรือประมงทะเล เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าลักษณะงานประเภทไหนบ้าง ที่เข้าข่ายเป็นการทำงานในที่อับอากาศบนเรือประมงทะเลครับก่อนอื่นเราต้องรู้ครับว่างานในที่อับอากาศบนเรือประมงทะเลต้องเข้าข่ายคุณสมบัติ 3 ข้อดังนี้ครับ 1. มีทางเข้าออกจำกัดครับก็คือมีพื้นที่ที่จำกัดแคบลงไปปฏิบัติงานยาก และเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นก็อพยพตัวออกมาได้ยากนั่นเอง ประเด็นที่ 2 ครับไม่กำหนดไว้เป็นที่ทำงานประจำไม่ได้ออกแบบไว้ให้พนักงานลงไปทำงานอย่างต่อเนื่องและประจำนั่นเองครับเป็นการมอบหมายงานอย่างครั้งคราว และประเด็นสุดท้ายครับสำคัญมากๆเลยครับก็คือมีสภาพอันตรายหรือมีบรรยากาศที่อันตรายอยู่ในห้องอยู่ในพื้นที่ที่ลูกจ้างจะเข้าไปนั่นเองครับ เรามาทำความรู้จักกับลักษณะงานประเภทที่เข้าข่ายเป็นที่อับอากาศบนเรือประมงทะเลครับจุดแรกเลยก็คือพื้นที่ใต้เก๋งเรือนั่นก็คือห้องเก็บสัตว์น้ำนั่นเองนะครับโดยห้องเก็บสัตว์น้ำนะครับมีลักษณะที่เข้าข่ายทั้ง 3 ประเด็นที่เข้าข่ายเป็นที่อับอากาศครับและอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยู่ใต้เก๋งเรือนั่นก็คือห้องเครื่องยนต์ครับห้องเครื่องยนต์ที่มีการทำงานกลไกของเครื่องยนต์มีการปล่อยควันพิษจากการทำงานของเครื่องยนต์ออกมาก็เข้าข่ายเป็นการทำงานในที่อับอากาศเช่นกันครับดังนั้นเราใส่ใจและดูแลลูกจ้างนะครับคุณต้องมีความรู้เรื่องของความปลอดภัยอย่างถูกต้องนะครับถึงจะเข้าไปทำงานในที่อับอากาศได้อย่างปลอดภัยครับ แรงงานประมงปลอดภัยสุขภาพอนามัยดี ขอบคุณครับ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน